เรื่องต่อไปดีกว่า เรื่องนี้ผมขนลุกมาก เมื่อวะ อะไรเนี่ย
อันนี้หน้ากูน่ากลัวกว่าชฎาพรอีกนะ
อยู่ดีมาชี้ตกใจ
เอาเมื่อวานแกไม่ได้ดูเหรอ
ดู
ปึ้งชี้อยู่แล้ว
ยืนบนโลง
แกฉันดูอย่างเงี้ยอุ๊ยกลัว
กลัวที่ปิดปิดหน้า
กลัว ไม่กลัวชฎาพรเหรอกลัวจั๊กจั่นเหรอกลัวตัวเอง
กลัวตัวเองเอา
เออ
กลัวตัวเองทำไม เออ
เออ
นะฮะสนุกมากขนลุกมากเลยตอนนี้สำหรับเรือนชฎานางนะฮะ
อ่ะ
เพราะว่าตอนนี้จั๊กจั่นเนี่ยคือใครที่ได้ดูก็คือรับบทเป็นชฎาพรเนี่ยเขาตายไปแล้ว
อืม อืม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 
นะฮะ แล้วพอตายไปแล้ววันเผาครับ มาอาละวาดในงานศพตัวเองนะฮะ
อืม
เนี่ยเหมือนจะมาสิงชฎาพลอยก็คือหนูนาเนี่ย
อืม
ฝากยืมมือหน่อย นี่ฉากนี้น่ากลัวนะ แล้วเขาถือมีดอยู่อะผมก็ลุ้นเฮ้ยเขาจะไปแทงใครวะ
อืมอืมไอ้
นะฮะ
<coughs> ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนที่แบบพี่จั๊กจั่นมีเลือดแล้วก็แบบไปยืนในตรงนี้ดิ
เออ
ยืนตรงโลงศพอ่ะโอ้โหตายแล้วก็คือเอางี้
นี่น่ากลัว
ก็คือแบบจั๊กจั่นหรือชฎาพรเนี่ยหรือพี่พรของเราเนี่ยเขาตายแบบปริศนาไงก็ตามลุ้นกันอยู่ว่าแบบ
ครับ อ่า นี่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 ที่คุณบอกอะ
ใช่เนี่ยอันนี้น่ากลัว
น่ากลัว
วิญญาณมันวิญญาณของนางไม่ได้สงบสุขไงมาตามหาว่าฆาตกรคือใครซึ่งตอนแรกอ่ะเขาก็ยิงยิงเป้าไปก่อนว่า
อืม
คนนี้แน่เลยคู่มั่นกูแน่เลยเนี่ยเนี่ยไปสิง
ไผ่พาทิตย์
เออไผ่พาทิตย์แน่เลยก็เลยไปสิงร่างของน้องสาวตัวเองเพื่อจะเนี่ย
อืม
เออฆาตกรมือหนึ่งหรือเปล่าหรือเปล่านะ
ใช่
เอออะไรประมาณนั้น
นะครับแต่อันเนี้ยน่ากลัว แล้วเห็นกันทั้งงานศพนะ
ถูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยโอ้ตายแล้วดูเลือดดินี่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 เนี่ยแหละฉากเนี้ยแหละที่แบบอุ้ยตายแล
โอ้โหน่ากลัว น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง้
้วตายแล วอันนี้ก็คือถ้าฉันล้างหน้าก็น่าจะกลัวกับน่ากลัวกว่าพี่จันตรงนี้
เอา ก็อยู่ดีๆไปอะไร
<laughs> เล่นตัวเอง
โอ้ยนี่ผีผลักพาน
ผีผลักพาน
ผีผลักพานพานกระเด็น
เออเออ
นะฮะ
นั่นแหละ
โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องนี้จั๊กจั่นรับบทหนักนะ
ประมาณนั้น
คือตั้งแต่วันที่เขามาสัมภาษณ์วันที่ผมกับพี่บ๊อบสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้นี่หนักจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องผีนะ
อืม อืมอืม
love scene ก็ฉ่ำเหลือเกินเรื่องนี้
เออแล้วพี่จันบอกท้าทายท้าทายสุดๆแล้วทำการบ้านหนักมากไปฟังไหมของพี่จันไป
ท้าทาย ไปฟัง โอเค ไปฟังครับจั๊กจั่นครับ
ไปจ้า
เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะ จั๊กจั่น อคัมย์สิริสุวรรณสุขนะคะ ในเรื่องเรือนชฎานางนะคะ ก็รับบทเป็นชฎาพรค่ะ character ก็คือชฎาพรเนี่ยเป็นพี่สาวคนโตของบ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่ รักครอบครัว เงียบๆขรึมๆ ต้องการที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะให้พ่อเนี่ยภูมิใจ เพราะฉะนั้นก็คนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ เป็นคนที่เก็บกดพอสมควร แล้วก็มุมมองในด้านความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ จะรักทันมาก แล้วก็เชื่อมั่นในความรักมาก ครั้งแรกก็รู้สึกว่า เออ อุ๊ย ต้องเล่นเป็นผี ทำการบ้านถ้าจะหนักนี่ก็คือต้องเป็นเรื่องรำ เพราะว่าเราแบบไม่ได้มีความรู้อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ ก็ค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องรำมาก ละครผีเนี่ยเคยเล่นมาบ้างแล้วไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ กังวลที่สุดก็คือเรื่องรำ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาการรำไทยเนี่ยมันเป็นแบบวัฒนธรรมไทยอ่ะ เราจะทำผิดพลาดไม่ได้ ก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องนี้ ซึ่งก็ดี ซึ่งก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ย ก็พี่ต่ายก็มีให้ไปเรียนก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเออเบาใจขึ้นเวลาถ่ายทำ พี่หนึ่งผู้กำกับก็เหมือนกับบอกเราว่าเออใจเย็นๆค่อยๆไปถ่ายหลายเทคหลายคัท แล้วก็มีคุณครูมาช่วยสอนมาดูหน้างานให้ ก็ทำให้รู้สึกว่าเออผ่านไปได้ด้วยดี
โอ้ยตายแล
นี่นะฮะต้อ้งฝึกหลายอย่างลำเลิมอะไรต่างๆด้วย
ว อืม เออถูก
นะฮะแต่ผมบอกเลยว่า
ทำกันบ้านเยอะ
เรื่องนี้จั๊กจั่นนะคือเป็นการกลับมาเล่นละครนะที่แบบว่าอื้อหือบทบาทค่อนข้างจะหนักเลยแหละเรื่องนี้
อืมอืมถูกต้อง
ตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่นะแล้วพอตายไปแล้วนี่ก็ยังบทหนักอยู่นะ
อืม
เออนะฮะ
นั่นแหละสิเออ
สนุกสนานมากนะครับก็
ก็คือลุ้นกันแล้วกันว่าใครเป็นคน
อืม อืม
ฆ่าใครฆ่าชฎาพร
นี่
เออนั่นแหละไปตามลุ้นกันเอง
นะครับคือต้องบอกว่าบ้านนี้มันมีเรื่องราววุ่นวายมากมายจริงๆ
เออ
อยากจะให้ตามดูกันต่อไปวันนี้น่าดูมากนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันนะเรือนชฎานางนะครับ
ใช่ อืม เออ
ออกอากาศ
เหมือนเห็นเหมือนเห็น teaser อะของวันเนี้ย
เออ ครับนี่
เนี่ยพลอยอะไอพลอยหรือหนูนากำลังจะโดนอีกคนมาฆ่าเหมือนกันนะ
หนูนา ถูกต้อง
เออเดี๋ยวมาดูกันว่าชฎาพรจะมาช่วยหรือเปล่าหรือว่าใครจะมาช่วยหรือว่าพระเอกจะมาช่วยต้องติดตามกันวันนี้
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับอ่ะก็ดูกันได้นะครับจันทร์ถึงพฤหัสนะฮะหกโมงเย็นนะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งคือสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดใครดูไม่ทันอยากดูย้อนหลังก็
อืม อืม อืม
True ไอ ดี นะครับดูได้ทุกตอนเลยทีเดียว
อืม เออถูก